สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนใน Siam Phone News อีกเช่นเคยนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ LG เผยคลิปสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปอย่าง LG G4 ที่มาพร้อมกับเลนส์กล้อง f-stop ถึง หนึ่งจุดแปด ค่ะ LG เตรียมพร้อมเต็มที่สำหรับการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปอย่าง LG G4 ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ล่าสุดทางบริษัทก็ได้ทำการปล่อยคลิปวิดีโอโปรโมท LG G4 ซึ่งในคลิปยืนยันว่า LG G4 จะมาพร้อมเลนส์กล้องที่มีค่า f-stop ถึง หนึ่งจุดแปด ซึ่งกว้างกว่ารูรับแสงของกล้องสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยก็ว่าได้ เนื่องจากรูรับแสงสมาร์ทโฟนทั่วไปมีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดสี่ เท่านั้น อย่างไรก็ตามในเรื่องของความละเอียดเซ็นเซอร์กล้องก็ยังคงเป็นความลับที่ไม่ได้เปิดเผยแต่อย่างใด และในส่วนของประสิทธิภาพในการถ่ายรูปนั้น ก็จะทำออกมาได้ดีกว่า LG G3 มากน้อยแค่ไหน คงต้องติดตามกันอีกครั้งนะคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ คงเคยได้เล่นหรือว่าเคยสัมผัสกับ game boy สุดฮิตกันแน่ๆ แต่จะดีไหมคะถ้า game boy เหล่านั้นกลับมาอีกครั้งในยุคนี้ กับ Hyperkin เผยภาพแนวคิด Smart Boy case game boy สำหรับ iPhone ค่ะ Hyperkin บริษัทผู้ผลิตฮาร์ดแวร์และอุปกรณ์เครื่องเกม เผยภาพแนวคิดเคส game boy สำหรับ iPhone ซึ่งน่าจะถูกใจแฟนๆของ iPhone ที่เกิดทันยุคที่เครื่อง game boy ได้รับความนิยมในอดีต แนวคิดเคสดังกล่าวถูกตั้งชื่อว่า Smart Boy โดยคอนเซปต์การใช้งานหลักๆ คือการนำ iPhone หก Plus เสียบเข้าไป จากนั้นก็ใช้หน้าจอของ iPhone หก Plus เป็นหน้าจอแสดงผล ขณะที่ปุ่มกดควบคุมการเล่นเกมจะอยู่บนตัวเคส นอกจากนี้ยังสามารถใส่ตลับเกมเข้าไปด้านหลังเคสได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม Smart Boy เคสนี้ยังคงเป็นเพียงแนวคิดเท่านั้น ยังไม่มีการผลิตออกมาจริง ซึ่งสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรคงต้องติดตามดูกันอีกทีนะคะ ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ และแอนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงพร้อมที่จะเปียกกันแล้ว แต่คงจะดีไม่น้อยที่เราจะมีวิธีป้องกันสมาร์ทโฟนคู่กายของเราไม่ให้เปียกน้ำไปด้วย และวันนี้แอนก็มีเคล็ดลับนั้นมาฝากกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง เป็นวิธีสุดคลาสสิกที่ใครหลายคนก็นิยมใช้ นั่นก็คือการนำถุงพลาสติกและหนังยางมารัดไว้นั่นเอง โดยทางที่ดีควรนำถุงมาซ้อนหลายๆชั้น และรัดหนังยางไว้ด้วยทุกชั้น เพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมเข้าไปค่ะ วิธีที่สอง หากใครสามารถหาถุงแบบมีซิปล็อกได้ สามารถนำมาทำตามวิธีแรกได้เลยค่ะ โดยวิธีนี้จะมีความหนาแน่นมากขึ้นกว่าเดิม และทางที่ดี หากหาขนาดถุงที่มีความแตกต่างกันได้ ก็ควรนำมาใส่ซ้อนกันสักสองชั้นนะคะ วิธีที่สาม ใส่ซองกันน้ำค่ะ ซึ่งซองกันน้ำนี้สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดและสถานที่เล่นน้ำทั่วไป แต่ก่อนซื้อก็ต้องเช็คดูด้วยนะคะว่าถุงมีรอยแตกรั่วหรือไม่ และสามารถกันน้ำได้จริงหรือเปล่าและสำหรับวิธีสุดท้ายนั่นก็คือการนำไปเคลือบสารกันน้ำหรือหาเคสโทรศัพท์กันน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง แต่ก็สามารถทำให้เราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อเราเล่นน้ำเสร็จแล้ว และซองกันน้ำนั้นกำลังเปียกชุ่ม ก็อย่าเพิ่งเปิดซองออกมานะคะ ควรจะเช็ดซองให้แห้งก่อนทุกครั้ง และข้อควรระวังก็คืออย่านำไดร์เป่าผมมาใช้เป่าเด็ดขาด เพราะความร้อนจากไดร์จะทำให้เครื่องเสียหายได้ค่ะ และนี่ก็เป็นทริปดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และถ้าใครที่ไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวของสยามโฟน อย่าลืมกดติดตามเราได้ใน YouTube Channel นะคะ ตอนนี้แอนและทางทีมงานขอตัวไปเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ